เอาละครับก็ต้อง
ร้อยคนเลย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้จะมาเล่น PB
อืม ก็เล่นอยู่เนี่ย
อัดคลิปอยู่
ทำเสร็จแล้วได้ปืนอะไรนะ 4A เหรอ
AUG กับเอ้ยเอได้ AUG แต่ถ้าเกิดทำเสร็จก่อน26กรกฎาคมก็
อ๋อ
ได้โอเอไปด้วย
แต่ตั้งแต่ทำบัตรภารกิจไอ้ฟรีๆนี่มานี่ทำเสร็จก่อนตลอดเลยนะทำเสร็จก่อนกำหนดอ่ะ
มาดิเกมมาดิ
เฮ้ยขอคิวสักสี่ตัวรวดได้ป่ะเพื่อนเหรอ
เราดังนี่นะ
สี่ตัวรวดได้ป่ะเฮ้ยตายนะเว้ย
ดีใช่ไหม
เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ
เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยแรก
ตัวหนูถึกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนเสื้อ
เอาเรื่องว่ะ
ระเบิดทำอะไรไม่ได้หรอกเนี่ยบอกให้ เด็กเอาละเอาละเอาละ เอาละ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 หน้าเด้งไปดิหน้าเด้งไปดิ
เฮ้ย
หน้าเด้งไปดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตายแล้ว
อะไรวะ
เลือดเหลือ 11
double kill สำเร็จ
นัดเดียว ชุดเดียว
โอ้โหไอเกม
เกมพูดไม่ได้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยต้องคิวอีก 3ตัวให้ได้
แม่งเอ๋ยตายเลย
ไม่มีวันแพ้เว้ย
เกมมันไม่ใช้ไม่ได้เหรอเมีย
เฮ้ยมาทีละคน คนไม่เอาเว้ย
ฮะ
โอ้
ยังไงอ่ะ
ย
เกม
เป็นปี
ชาตินี้ภารกิจไม่เสร็จแน่
โอ้ตายเลย
ชาตินี้ภารกิจไม่เสร็จแน่ๆเลย
เล่นแฟงเบดดีกว่า
ไม่มี2คนเอง
ชื่อแม่ NOKKY
คนทีละคนทีละคน
อะไร
ยิงชงโง่ให้
เฮ้ยโอ้ยเกือบ
ไม่ต้องอ่ะ NONOK ก็พอละ
แม่
เวลา
ไม่มี KY หรอก
อัดคลิปทีไรนี่กระตุกทุกทีเลย โอ้ยขอดิโอ้
เดินเฉาะไม่ได้มันต้องเฉาะอย่างเดียว
กูซื้อมาหลายมีดไม่เป็นไร
สวีดัต โอ้บังตอ
อีก 2ตัวได้ไหมอีก2ตัวอีก2ตัว
แม่งเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นไม่มีระเบิดให้สับแล้วไม่มีระเบิดให้สับแล้ว
โดนระเบิดเกมได้ไงเนี่ย เอ้ยโอ้โหเกือบตาย
ใจเย็น เดี๋ยวได้ตายกันหรอกใจเย็น
โอ้โห แต่คลิปนี้ก็อ่อนให้เขาไปหน่อยนะครับ นี่
เฮ้ย
มาแต่ไกลเลยนะมึงเนี่ยฮะ
อ้ายมาสองคน
อะไรกูซื้อมีดมาเยอะ
มีเยอะอีกแล้ว
อู้ยเกือบตาย
เฮ้ย M7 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 ก็มา ไอ้นี่ก็มา
โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ
ไอ้นี่ก็ดีจังเลย
เฮ้ยอีกตัวเดียว ต้องทำให้ได้จะ เฮ้ยปาระเบิดนี่ไม่น่าจะเกี่ยวมั้งต้องฟัน อย่างเดียวฟันไม่ได้หรือไม่ก็ยิงไม่ได้สองปี ได้มาเจอโอ้ยกูจะโดนมุนมาสาขาตาย เสร็จแล้วเว้ยภารกิจเสร็จแล้วภารกิจเสร็จแล้วเว้ยเว้ย
รักเยอะ
ภารกิจเสร็จแล้ว
ตัดเยอะ
รู้จักย่าตาลิบันเปล่านี่ฮะย่าตาลิบัน ย่าตาลิบัน
ระเบิดเยอะวะ
โอ้สองตัว
ย่าตาลิบันหรือเปล่า
โอ้โห
สองตัวรวดเป็นไงล่ะช็อต step หนึ่ง step สอง
double เลยเหรอ
step หนึ่ง step
ระเบิดเยอะ
เกมนี่ถึงก็เงียบไปเลยทีเดียวเชียว
ญาติเลือดเหลือ25ครับเลือดเหลือ25เลือดเหลือ25ครับ M7 ก็มาเถอะ M7 ก็มา โอ้โหดาวนี่เต็มหน้าจอเลยคุณผู้ชม
แต่อันเนี้ยท่านผู้ชมของจริง
บอกให้เจอมีดนี้แล้วจะหนาว
โอ้โห
มีดเนี้ยมีดในตำนานเอ้ยระเบิด เอ้ย
ทีละคนดิทีละคน
คุณตะโกนดิ
โอ้โห
เจ็บไปเด็
หัวแตกเลย
หลักใจก็มาเด็กใจก็มาเด็ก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 มาทีละคนไม่วะ หลายคนนี่มันไม่เอา
ฮีโร่มาช่วยแล้ว
เฮ้ยเออ
อ้าวไอเกมแม่งโง่วิ่งเข้ามาอีก
เอ้ยตายไปเด้ตายไปเด้ตายไปเด้
มาเด้ นี่
โอ้ โอ้ได้ระเบิดเลย
ตายไป
มีนี่กูซื้อกูมาฟักแต่
ตายไปดิ เอ้ยไม่ตาย
เนี่ยเลือดเหลือ50เนี่ย โอ้โหระเบิดแก๊สพิษแบบโคตรเยอะ
โหแก๊สมันเยอะจังวะ
โอ้แก๊สโคตรเยอะแก๊สแม่งปาที3คนรวดอะ
แกเยอะจังไว้แต่
เอ้ยไม่ตายตาย
แม่งปาที3 คนอะ
ในเกมไม่ตายนี่ไงเนี่ย
ไอเกมอ้วนอึด
บอกแล้วหมดมีดนี่ข้าและเทียมทาน ไม่มีใครชนะข้าได้หรอกข้าเป็นที่หนึ่งในใจล่า โดนระเบิดก็ยังไม่ตายอุ้ยเกือบโดนแก๊สตายหูเลือดเหลือหนึ่งเฮีย
อะไรเหรอ
อุ้ยเกือบโดนแก๊สตายเกือบโดนแก๊สตายเมื่อกี้
เหลือหนึ่งยังรอด
Red team win.
ตอนนี้เราได้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เปลี่ยนเป็นทนายก่อน
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ด่านนี้มันเปลี่ยนเป็นทนายได้ป่าวะ
บาย